หนูกำลังจะทำอะไรคะ
อ่า
กดยังหนูกดยังหนูกำลังทำอะไรบอกเพื่อนเร็ว
ปิ อ่า โอเค เดี๋ยวตกใจเลยแหละเห็นขี้หูหนูอ่ะ
เอาหมอเอาขี้หูออก
จะเคย
จักรจีใช่ไหม
เห็นไหมไม่มีอะไรน่ากลัวเลยใช่ไหมคะ สนุกเนาะจะได้ไว้ให้น้องอลันดูน้องอลันจะได้ไม่กลัว
แม่กดหยุดไว้ก่อน
กดตรงไหนคะ โอ้
เยอะมาก
นี่ข้างเดียวนะเนี่ย
นี่ข้างล่างอีกเห็นไหม
โอ้นี่ข้างเดียวนะเนี่ย
ขี้หูเลย
ข้างเดียวอ่า
ขี้หูยังใหญ่
Hey yeah. สวยดูที่หูดูที่ตาดูทางหน้าสวย If you look I'm in น่ากว่าใจเป้าไม่ได้อวย
น้องนี่งามแต่งามว่างามใบงามเงางามปลาล่ำปลาเหลืองามหาปอตะเจ้าน้องกินข้าวกับไออย่างอย่างมางามอีแน่งามพิลิงามขนาดบ้าสามารถอีแอก
กระจกกระจกบอกคอยแน่ไฟงามสุดในแดนนี้บังหน้าบังตากะใครแน่
พ่นยาอยู่ อันนี้พ่นจมูกนะคะ
หมาน้อย
2 ชั่วโมงปะ
2 ชั่วโมงพ่นเนี่ย เพราะว่าไอมากเดี๋ยวต่อไปเป็น4 ชั่วโมงพ่นทีค่ะ หลอดลมอักเสบ
เออมองเห็น
ทิชชู่ถือไว้พร้อมยัง
อ่ะอ้าปากนะคะ เก่งมาก
เก่งมากเช็ด
อีกข้างนะคะ
อีกข้างนะคะ ล้างจมูก
เก่งมาก
เก่งมากค่ะ หลอดสุดท้ายค่ะ
โอเค เก่งมากค่ะ
เก่งมากค่ะเช็ดปาก เป็นยังไงบ้างความรู้สึก ล้างจมูกน่ากลัวไหมคะ ไม่เลยสู้ๆสู้ๆด้วย เก่งสุดๆเลยค่ะบ๊ายบาย ถอดรองเท้าเราจะมาพ่นยากัน
ไม่ได้นอนใช่ไหม
ไม่ได้นอนค่ะพ่นยาเฉยเมื่อคืนนอนแล้วคืนนึงวันนี้พ่นยาต่อ ครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะหายแล้วนะ
แล้วก็ล้างจมูกด้วย
อะไรนะ
ล้างจมูก
ไม่อยากจะหมด เมื่อคืนเรานอน720เนาะ ไม่นอน725ใช่ไหมคะ เมื่อวานเราฟูกมา2อันนอนสบายเลยเนาะ
ล้างวันที่2ใช่ไหม
โอ้โหเก่งละ
ถ่ายวันที่2เลย
แม่กดให้อ่ะ พร้อมยัง พร้อมยังคะ
เอาอีกไหมคะ อ๋อระวังระวังตอนนี้ก็ได้ค่ะ
พร้อมยังพร้อมยัง
เอาเหมือนเมื่อเช้าได้ไหม
ได้ พร้อมแล้วนะ
เอา เอาฝั่ง
เอาเบาๆเหมือนเมื่อเช้านะ
ค่ะ
ได้หนึ่งสองสามหนูกั้นหรือว่าร้องอ้าเหมือนเดิมนะพี่จะเบาๆนะคะ
หนึ่งสองสาม พร้อมแล้วบอกนะ พร้อมแล้วนะคะเตรียมกระดาษด้วย
อุ้ยกระดาษค่ะ
พร้อมนะคะเอาข้างเดิมก่อนนะคะว่าข้างนี้น่าจะ หนึ่งสองสาม
ออกมาแล้วเห็นไหมโอ้ดูดิคะ
อืม
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม โอ้เนี่ยค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
ฝั่ง โอ้โหเนี่ยค่ะข้างขวาเอ้ยข้างซ้ายน่าจะเยอะอะค่ะเอ้ยข้างขวาน่าจะเยอะอะค่ะ ดึงดึงเลยลูกดึงเลยค่ะ อืม
ถ้าเด็กๆที่ไม่ยอมล้างจมูกอ่ะจมูกก็จะอยู่ในนี้แล้วอาจจะเป็นไซนัสได้นะฉะนั้นต้องล้างจมูกนะคะ พี่อลินก็ล้างจมูกครั้งแรกเลยนะตอนแรกพี่ลินก็กลัวใช่ไหมแต่พอล้างแล้วก็ไม่มีอะไรน่ากลัวใช่ไหม
หนึ่งสองสาม เหลืออีกนิดหน่อยโอเค
เนี่ยไม่มีอะไรน่ากลัวเลยค่ะพี่พยาบาลช่วยทำให้หายใจโล่งเดี๋ยวคืนนี้เราก็หลับฝันดีแล้ว ค่ะรู้สึกไงบ้างคะ โอเคเนาะ
ไม่เป็นไรเลย ไม่เอาแล้ว
ไม่หมดเลยนะ